กินนะบ้านแม่กาวข้างล่างเลย
ละครสั้น
ที่แม่กาไม่กินรถไก่ลักปลอนไง
เรื่อง เมื่อฉันหกล้มจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ
หน้าตาของคนได้กินไอติมกินแล้ว
ในวันนี้ฉันไปทำกับข้าวดีกว่าแล้วฉันก็จะไปเดินเล่นแต่ว่า
ไอศครีม ดีใจนะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ยี่สิบบาท
อะไรนะนะ
ได้กินแล้ว สายนม
อ๋อ เที่ยงคืนหรือว่าอะไรวะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อตีหนึ่งแล้ว
ขอบคุณค่ะทุกคนเราได้
โหฉันตื่นมาเที่ยงคืนแล้วก็
เป็นทั้งกระเป๋าใส่เงินและ แฉมุมมองแม่สามีจริงเพื่อนคู่ใจสำหรับการ
ตีหนึ่งพอดี เออฉันก็ต้องทำงานบ้านกวาดบ้านด้วยแล้วก็จะมีบริการผู้หญิงคอยดูแลบ้านเราไม่มี
ทุกๆเช้าแม่คนหน้าแห้งใครเป็นคนหน้ามันกดกันไปได้เลยน้องแม่ค้าให้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ไม่มีใคร ขอทำงานบ้านก่อนแล้วกันนะ
นะว่าตามที่แบบ
ทำงานบ้านเสร็จแล้ว
ความความคิดส่วนใหญ่ที่เราก็ต้องตัดเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้อยากเจ็บตัวหลายครั้งถูกไหมอ่าบางทีเราผ่าคลอดเราก็แบบว่าทำมันไปด้วยก็จะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัวหลายครั้งอันนั้นก็ถูกแต่
บริการ พาฉัน
ความเจ็บปวดแลกกับภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาในอนาคตนะครับอันนี้เราต้อง
ไปเดินเล่นหน่อยได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ชั่งข้อดีข้อเสียกันก่อนว่าเราจะเลือกแบบไหนนะทุกคนมันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนในอนาคตได้นะครับ
เดี๋ยวดีฉันไปเอารถก่อนค่ะ
เช่นพังผืดมันเยอะทำให้ผ่าตัดครั้งต่อไปยากหรือถ้าเราท้องอีกครั้งหนึ่งนะครับการผ่าคลอดก็จะทำยากขึ้นมดลูกบานขึ้นเสี่ยงมดลูกแตกอันตรายมดลูกหรือ
มาแล้วค่ะ
มีเลือดออกผิดปกติปีสองปีคลอดธรรมชาติเราคลอดมาตั้งแต่สมัยไม่รู้กี่ล้านปีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับอ่าบรรพบุรุษเราก็คลอดทางนี้ในสมัยก่อนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะปลอดภัยกว่ายกเว้นคนที่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าคลอดเท่านั้นที่จะต้องไปผ่านะครับ
เชิญค่ะโอเค ขับรถไปเลยนะคะ เออ ไป ที่น้ำพุนะ
งงไหมอ่าแต่เราอาจจะ
โอเค
concern เรื่อง
เอ้ย
เฉพาะหน้าเรื่องการเจ็บการปวดไงแต่ถามว่าทำหมัน
ลืมไปค่ะโอเคค่ะเจ้านาย
แบบผ่าคลอดเองแล้วไปทำหมันเจ็บสองรอบจริงไหมจริง
มาถึงแล้วค่ะจอดค่ะ
จริงเหรอต่อสายตรงเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ผิดผิดผิด
รอแป๊บนึงน่าจะยังไม่ว่าง
ฮ่าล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 าว้ายไปดีกว่า
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ถ้าบ้านหลังใหญ่ต้องแบ่งโซนแม่บ้านทำอย่างน้อยบ้าน สามชั้นสามคนค่ะ แล้วก็มีแบ่งเวรแบ่งกะสลับกัน
ทำไมมันทำอะไรกันแบบนี้
กลางเดือนไม่ต้องห่วงเรื่องการประสานงานการแบ่งงานอะเจนนี่ไม่ให้พลาดอยู่แล้ว
สนุกแล้วทำไงดี
เพราะว่าเราอะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้อะ
เออ เป็นยังไงกันบ้างกับเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เราต้องมีการบริหารจัดการ ต่อให้มีแม่บ้านกี่คนถ้าเจนนี่ไม่วางแผน